สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเจสซี่ของฟูวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสาร รอบๆบ้านกกอกนั่นเองนะคะ วันนี้ต้องบอกว่ารอบๆ เพราะว่านะคะทนายตั้มนะวันนี้เราจะนำเสนอข่าวความเคลื่อนไหวของทนายตั้มหรือว่าทนายที่ทำคดีใหญ่ให้ลุงพลนั่นเองนะ วันนี้ทนายตั้มบอกว่ามีการส่งข้อมูลมาคุยกับทางนะคะแอดมินทีมงานทนายประชาชน หรือว่าแอดอาคมนั่นเองนะคะ ทราบว่านะทนายตั้มวันนี้เข้ารับการผ่าตัดดวงตานะคะ แล้วก็มีการแจ้งให้แอดอาคมทราบว่าวันนี้ทนายไม่ขึ้นไลฟ์สดนะคะ พวกเราก็อดดูเลย FC นี่ก็นะคะพอทราบเรื่องเหล่านี้ FC ก็ส่งกำลังใจขึ้นมาโอ้โหเพื่อนล้นหลามมากเลย เจสซี่หัวฟูก็อยากจะนำนะคะกำลังใจเหล่านี้ส่งไปให้ทนายตั้มเพราะทุกคนพอทราบว่าทนายนะคะทนายตั้มปกติท่านก็หน้าตาดีอยู่แล้วนะคะ วันนี้เห็นว่าทนายตั้มในช่วงวันสองวันนี้เห็นว่าทนายตั้มนี่ท่านก็ไปนะคะไลฟ์สดกับทางหมอศัลยกรรมมือหนึ่งของประเทศไทยนั่นคือคุณหมอสองนายแพทย์นพรัตน์นั่นเองนะคะ วันนี้นะพอพวกเราทราบข่าวว่าทนายตั้มเข้ารับการผ่าตัด FC หลายคนก็ถามว่าหล่ออยู่แล้ว เอ๊ะทำไมทนายไป เสริมหล่ออะไร เราไม่ทราบเรามาฟัง FC ก็ส่งกำลังใจให้ทนายตั้มกันดีกว่านะคะ อีกคนนี้เขาเขียนว่าเอ้ยทำหล่อนี่เองนะคะ อีกคนนึงก็บอกว่าขอให้นะคะการผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสาธุ เชื่อในฝีมือของหมอสองค่ะ ทนายตั้มต้องออกมาดูดีมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นแน่นอนจ้า สู้ๆนะคะ อีกคนนึงเขียนว่า เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ทนายตั้ม นะคะส่งกำลังใจให้คุณทนายสุภาพจังครับชื่นชมอ๋อคนนี้เขามาชื่นชมคอมเมนต์คนอื่น อีกคนบอกว่าเสริมหล่อ แล้วคนต่อไปบอกว่า เสริมหล่อ <laughs> เหมือน FC เขาจะรู้นะ อีกคนบอกว่าขอให้การผ่าตัดสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ กลับมาตาหวานกว่าเดิมนะคะแม่ FC แต่ละคนนะคะ ทุกวันนี้ก็หล่อจนทนายอายุมากๆ อิจฉาอยู่แล้ว อ้าวใครคะอันนี้เจสีไม่ทราบจริงๆนะคะ <laughs> เขาแซวกัน เสริมหล่อตกใจหมดเลย อันนี้อ้าวจากทนายด้วยกันมาแซวกันนะคะ ทนายปั่นนั่นเองนะ อีกคนนึงบอกว่าส่งกำลังใจทนายตั้มค่ะนะคะ ขอให้ทนายตั้มผ่าตัดผ่านไปได้ด้วยดี หล่อขึ้นไปอีกค่ะ เสริมหล่อนะครับผมรอชมรอชมค่ะนะคะ อีกคนนึงว่าไง บอกทนายตั้มขอหมอจัดโปรให้แอดมินสูงวัยมั่งอ้าว <laughs> มีคอมเมนต์บวกหนึ่งด้วยเอาใครคะใครคะ เอาแอดมินสุรศักดิ์นั่นเองตามอาวุโสเขาคุยกันต่อกับอีก FC นะคะ โอ้เนาะ <laughs> มีแซว FC คนนี้บอกว่ามาลุคใหม่ทนายจะต้องหล่อมากกว่าเดิม อีกคนนึงบอกว่าตาล่างแน่เลย อ้าวแสดงก็เป็น FC จริงอย่าถามว่าเจสีรู้เรื่องไหมไม่ทราบจริงๆว่าทนายผ่าตัดตาล่างตาบนตาซ้ายตาขวาแต่ว่า FC ที่เขาตามทุกย่างก้าวของทนายเนี่ยเขาจะรู้นะคะ อันนี้ใครทราบก็อัปเดตหน่อยนะคะเจสีไม่ทราบจริงๆอ่ะ มารอดูความหล่อทนายค่ะคนนี้นะคะอีกท่านบอกว่าหายเร็วๆนะครับทนายตั้ม และ FC คนต่อไปบอกว่าจะได้สมฉายาหลัวแห่งชาติปะคะอันนี้เป็นฉายาเก่าสมัยทนายตั้มท่านทำคดีหวย30 ล้านเพื่อนเจสีก็รู้จักกับทนายไม่ใช่รู้จักกับทนายนะรู้จักชื่อเสียงของทนายตั้มนะคะผ่านคดีหวย30 ล้านนี่แหละค่ะมาดูคนต่อไปก็บอกว่าไม่เจ็บไม่เจ็บค่ะเคยแล้ว ท่านต่อไปบอกว่ายังไม่เห็นร่องรอยความแก่เลย รอ10 ปีอะไรนะรอ10ค่อยผ่ายังไหวน่า จะบอกว่ารออีก10 ปีมั้งคะคนนี้อีกคนบอกว่าจะเสริมหล่อจะเสริมหล่อไปไหนคะ FC นะคะ อีกคนบอกว่าเอาแล้วความหล่อ ขึ้นไปอีกก็มาขอให้ผ่านไปด้วยดีค่ะส่งกำลังใจให้ค่ะปกติก็หล่ออยู่แล้วยิ่งทำยิ่งหล่อใหญ่เลยโอ้ย FC ก็ <laughs> มองเห็นความหล่อทนายท่านมานานแล้วนี่เหล่า FC เขาว่าอย่างนั้นนะคะตัวเจสซี่เองก็โอเคค่ะก็เห็นด้วยกับ FC หมดเลยค่ะไม่ติดขัดเลยตรงไหนเลยนะคะอีกคนบอกว่าขอให้การผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีสาธุนะคะก็ทำหล่อนี่เองนะคะส่งกำลังใจให้ทนายหายไวๆนะคะต้องพักฟื้นสักระยะหนึ่งแต่คงไม่นานนะคะเพราะว่าการผ่าตัดตาสมัยนี้เขา ต้องบอกว่า เขาทันสมัยเขาล้ำโดยเฉพาะหมอสองนะคะท่านเป็นหมอที่โด่งดังมือหนึ่งอยู่แล้วนะคะเชื่อมือได้ FC เขาว่ากันอย่างนั้นนะคะอ่ะขอให้หายไวๆนะกลับมาทำไลฟ์สดคุยกับ FC กันอีกนะคะเพราะว่า FC เนี่ยรอทนายตั้มอยู่นะคะโอเควันนี้ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะเจสซี่จะมีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกในวันต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะอย่างก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ